สวัสดีค่ะ นี่คืออุวัดบางแคน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คืออุโบสถที่แกะด้วยไม้สักทองนะคะ ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยหลวงพ่อแพรท่านเป็นคนชาวเพชรบุรี ท่านเป็นคนที่ชื่นชอบผลงานในไม้ ชื่นชอบธรรมชาติ ท่านเลยได้ให้ช่างชาวเพชรบุรีที่มีชื่อเสียงในด้านการแกะสลัก เป็นช่างในการแกะสลักอุโบสถแห่งนี้ขึ้นมาค่ะ มาเชิญชมด้านในได้เลยค่ะ นี่คือองค์ประธานนะคะ จะเป็นรูปปางชนะมาร แท่นรองประธานจะทำด้วยไม้มะค่าโมง และใบโพธิ์จะเป็นการแกะสลักด้วยไม้สักนะคะ โดยการแกะสลักจะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ ฝาผนังที่ท่านเห็นด้านบนนะคะ จะแกะด้วยไม้สักทอง โดยการแกะสลักรูปเริ่มต้นจะเป็นรูปชนะมาร และการไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่ทศชาติที่หนึ่งจนถึงทศชาติที่สิบค่ะ ฝาผนังด้านข้างนะคะ จะเป็นการแกะสลักสองส่วน โดยส่วนแรกจะเป็นส่วนแบบนี้นะคะ ส่วนที่สองจะเป็นส่วนแบบนี้ แล้วช่างแกะสลักจะเอามาประ ประกบกันนะคะ โดยให้พื้นผิวเรียบเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ด้านล่างที่ปูนะคะ จะทำด้วยไม้ตะเคียนทองนะคะ
ส่วนนี้นะคะคือพระบรมสารีริกธาตุวัดบางแคน้อย ประดิษฐานบนบุษบก ค่ะ บริเวณฐานจะมีพระสาวกล้อมรอบ และมีเทพประจำทิศทั้งสี่ทิศค่ะ
ก็ได้แก่ทิศเหนือนะครับท้าวเทพสุวรรณส่วนทางทิศใต้ก็จะมีท้าววิรูหกะ ส่วนทางทิศตะวันออกก็จะเป็นพระตะรัฐะ ส่วนทางทิศตะวันตกก็จะเป็นท้าววิรูหกะครับ ส่วนนี้คือทางทิศ ตะวันตกครับท้าววิรูหกะครับ
ค่ะหลังจากที่เพื่อนๆนะคะ ได้ชมในโบสถ์แล้วนะคะ ต่อมาก็จะมาที่กุฏิหนึ่งร้อยปีนะคะ ตรงนี้เป็นที่ประดิษฐานนะคะของหลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็สมเด็จพระอาจารย์โต หลวงปู่มั่น หลวงปู่เขียวนะคะ ซึ่งหลวงปู่เขียวเนี่ยเป็นอดีตเจ้าอาวาสองค์ก่อนค่ะ แล้วทางซ้ายมือนี้นะคะ ก็จะเป็นพระที่ทำมาจากหินนะคะ ก็จะมี พระพุทธเจ้า พระสังฆจาย พระศิวลี แล้วก็ปางนาคปกค่ะ ค่ะหลังจากที่เพื่อนๆนะคะ ได้ไปชมพระมาแล้วนะคะ ตรงหอตรงกลางกุฏินี้นะคะ ก็จะเป็นที่สวดมนต์สำหรับพระแล้วก็สำหรับสามเณรนะคะ สถานที่ตรงนี้เอาไว้ใช้ในพิธีที่สำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนาค่ะ ฝั่งตรงข้ามกันกับที่สวดมนต์นะคะ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระพุทธเจ้าทั้ง ยี่สิบแปด พระองค์ค่ะ
ค่ะ พระอุโบสถวัดอัมพวันเจติยารามนะคะ มีรูปร่างคล้ายพระอุโบสถวัดสุวรรณดารามของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทรงสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ภายในพระอุโบสถวัดอัมพวันเจติยาราม มีจิตรกรรมฝาผนัง ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เขียนขึ้นตามแบบศิลปะในสมัยรัตนโกสินทร์ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชประวัติของสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบทพระราชนิพนธ์เรื่องสังทองไกรทองอีเหนาและคาวีค่ะ เชิญดูกิจกรรมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ ภายในพระอุโบสถวัดอัมพวันเจติยารามนะคะ มีจิตรกรรมฝาผนัง มีบทพระราชนิพนธ์ มีพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจค่ะ เป็นของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มีทั้งหมด แปด ห้องภาพค่ะ ส่วนหน้าต่างทิศเหนือและทิศใต้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับดาวนพเคราะห์ค่ะ
และผนังรักแร้ทั้งสี่ด้านนะคะ เป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โดยผนังรักแร้ด้านหน้าซ้ายมือนะคะ เป็นเรื่องสังทอง ผนังรักแร้ด้านขวามือเป็นเรื่องอิเหนา ผนังรักแร้ด้านหลังขวามือนะคะ เป็นเรื่องไก่ทอง และผนังรักแร้ด้านซ้ายมือเป็นเรื่องคาวีค่ะ
ค่ะ และนี่คือบริเวณประตูด้านหน้าด้านหลังของพระอุโบสถวัดอัมพวันเจติยารามนะคะ มีเทวดาประจำทิศหรือทวารบาลค่ะ ท้าวจตุโลกบาล นี่คือท้าวทัตตรัฐะ ส่วนนี้คือท้าววิรูปักษ์ค่ะ และนี่คืออีกฝั่งหนึ่งของประตูนะคะ นี่คือวิรุฬหกค่ะ ส่วนนี้คือท้าวกุเวรค่ะ
บริเวณข้างโบสถ์เป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งทำการหล่อที่กรมศิลปากร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จเททองเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จมาทรงเปิดเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ
นี่นะคะก็คือพระปรางในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสร้างขึ้น ณบริเวณสถานที่พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ เพื่อบรรจุพระสรีรังคารและพระบรมอัฐิบางส่วนของพระราชชนกค่ะ
รอบระเบียงพระวิหารนะคะ มีพระพุทธรูปปั้นประดิษฐานอยู่ทั้งหมด ห้าสิบสอง รูปค่ะ
นี่นะคะก็คือพระที่นั่งทรงธรรมค่ะ
เข้าไปดูด้านในกันค่ะ
เดิมนะคะที่นี่นะคะเป็นตำหนักไม้ของสมเด็จพระพุทธรูป ก่อนรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยก็ได้ทรงพระราชทานนามว่าพระที่นั่งทรงธรรม เพราะเมื่อคราวบวชชีท่านได้ทรงฟังธรรมที่นั่นเป็นประจำค่ะ
ต่อมานะคะในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้สร้างอาคารก่ออิฐถือปูน มีรูปทรงดังปรากฏอยู่ในปัจจุบันนะคะ ในคราวบูรณะใหญ่ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานพระนามาภิไธยย่อไว้ที่หน้าบันได ภายในนะคะจะมีพระประธานค่ะและพระพุทธบาทจำลองท่าลอยยืนทางด้านหน้าค่ะ